นะ พอเกินไป ศูนย์จุดห้า วิตัดเลยนะครับ ตัดปุ๊บมันก็จะสลับมาดึงไฟฟ้าเลยนะ โหลดที่เราดึงอยู่เนี่ยมันดึงจากไฟฟ้าอยู่นะนะครับ ตัวนี้ก็จะหน่วงเวลาอีก สิบห้า วิ อ่าแล้วก็กลับมาทำงานใหม่ กลับมาจ่ายใหม่นะครับ ตรงนี้เนี่ยการหน่วงจะตั้งให้มันนานกว่านี้ก็ได้นะนะครับ สักหนึ่งนาที ห้า นาที หกสิบ วิได้หมดนะ สามารถตั้งได้ไม่ให้มันกลับมาทำงานใหม่ก็ได้นะครับ ทีนี้การต่อใช้งานนะครับดูตรงนี้ก่อน หลักการก็คือเราจะเอาไฟอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับเข้ามาเป็นไฟหลัก แล้วก็จะเอาไฟฟ้าเข้ามาเป็นไฟสำรองนะครับอันนี้คือหน้าที่หลักการทำงานของตู้ใบนี้นะครับ อย่างในตัวอย่างนะครับ ผมจะต่ออินเวอร์เตอร์เนี่ยเข้ากับแบตเตอรี่จาก สิบสอง ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด ก็ดีนะครับ แปลงเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ อ่าแล้วก็มาเข้าตรงนี้นะครับ ถ้าเราเอามาเข้าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแรงจ่ายหลักเลยนะ ถ้าจะเอาอินเวอร์เตอร์มาเป็นไฟสำรองก็เอามาเข้าข้างนี้นะครับ อ่าตรงกลางก็จะเป็นจุดต่อออกไปใช้งานตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟฟ้านะครับมาเข้ามาสำรองอ่าสำรองในกรณีอินเวอร์เตอร์ดับนะครับ แล้วก็จะให้มันสลับมาหาไฟฟ้าให้อัตโนมัติ โหลดที่เราใช้งานอยู่เนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอร์ทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้าต่างๆนะครับอ่าผมจะปิดให้ดูนะ ลองดูนะครับ นี่อินเวอร์เตอร์ดับปุ๊บ สมมติว่าแบตเตอรี่หมดนะอินเวอร์เตอร์ดับเนี่ยมันก็จะสลับมาหาไฟฟ้าให้ ทีนี้อินเวอร์เตอร์มาอ่ะ มันก็จะสลับมาหาอินเวอร์เตอร์อีกเหมือนเดิมนะครับ โหลดที่เราดึงใช้งานเนี่ยก็จะดึงจากอินเวอร์เตอร์ใหม่นะครับ ทีนี้การตั้งค่านะนะครับ การตั้งค่าเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยตัว Sino Timer ที่ผมนำมาใส่เนี่ยผมไม่ได้เอามาหน่วงเวลาอย่างเดียวนะครับ ผมเอามาตั้งค่าจำกัดโหลดได้ด้วยนะครับ อย่างในตัวอย่างสมมติว่าอินเวอร์เตอร์เนี้ยนะครับจ่ายกระแสได้ ห้า แอมป์เราก็สามารถตั้งในตัว Sino Timer ไว้ ห้า แอมป์หรือจ่ายโหลดมากกว่านี้อยู่แล้ว แต่ว่าเราต้องการโหลดที่เราใช้งานเนี่ยไม่ให้ไม่ให้ดึงจากอินเวอร์เตอร์เกินค่าที่เราตั้งอย่างเราต้องการตั้งไว้สัก หนึ่ง แอมป์อะถ้าดึงเกิน หนึ่ง แอมป์ให้มันตัดอย่างนี้นะครับเราก็สามารถตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปสนใจกับอินเวอร์เตอร์ว่ามันจะมีระบบ protection ไหมไม่มีอะไรต่างๆ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าอย่างในตัวอย่างอ่าผมจะลอง test แล้วก็ทดสอบให้ดูนะนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ หนึ่ง แอมป์ อ่าหนึ่ง แอมป์ก็ตรงพารามิเตอร์ พี ศูนย์ เจ็ด นี่นะครับ หนึ่ง แอมป์ ตัวนี้ตั้งได้ถึง หกสิบสาม แอมป์นะครับ สเปคของมัน หกสิบสาม แอมป์ หนึ่ง แอมป์กี่วัตต์ล่ะนะครับ ก็เอา หนึ่ง คูณกับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ดูนะครับ ก็จะได้เป็นกำลังวัตต์นะครับ เวลาเราจะเอาไปคุมโหลดเราก็คำนวณแบบนี้นะครับ อย่างอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ สามพันห้าร้อย วัตต์ เราจะใช้งานสัก หนึ่งพัน วัตต์ เราก็เอา หนึ่งพัน วัตต์ตั้งแล้วก็หารด้วย สองร้อยยี่สิบ ก็จะได้เป็นตัวเลขแอมป์ออกมา แล้วก็เอามาตั้งตรงนี้ พอเราดึงโหลดเกิน หนึ่งพัน วัตต์ปุ๊บเนี่ย มันก็จะตัด แต่ตัวนี้ยัง standby อยู่ ไม่ตัดนะ ตัวนี้จะตัดแทน ทีนี้พอมันตัดไปแล้วเนี่ย ตัดปุ๊บเนี่ย มันไม่ได้ดับนะโหลดที่เราใช้งาน มันก็มันก็จะดึงจากไฟฟ้าแทนนะครับ แบบนี้ อันนี้ก็คือการทำงานของมัน แล้วก็อีกเทคนิคนึงนะครับ เวลาเราดึงเราดึงโหลดตัดปุ๊บเนี่ย ความเร็วในการตัดเนี่ยจะให้มันตัดภายในกี่วินะครับก็ตั้งได้สมมุติว่าดึงโหลดไปเนี่ยเกินสักห้าวิสามวิหรือสิบวิหรือหนึ่งนาทีค่อยให้มันตัดก็ตั้งได้ทีนี้ตัดไปแล้วอ่าจะให้มันกลับมาทำงานเนี่ยอีกในกี่วิกี่นาทีก็ตั้งได้นะครับหรือจะให้มันล็อกไปเลยแบบไม่ต้องกลับมาละนะครับจนกว่าเราจะเดินมาแก้มารีเซ็ตใหม่ก็สามารถตั้งได้ทีนี้ผมจะทดสอบให้ดูแบบพื้นฐานก่อนนะครับก็คือจะให้มันตัดแล้วก็จะให้มันกลับมาทำงานอัตโนมัติอีกนะครับ ผมจะตั้งความเร็วในการตัดไว้ที่ อ่าดูตรงนี้นะ พารามิเตอร์ พี ศูนย์ แปด ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับถ้าเกิน ศูนย์จุดห้า วินาทีอินเวอร์เตอร์จะตัดเลยนะครับโหลดที่เราดึงอยู่จะกลับมาหาไฟฟ้าเลยนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะเสียบหลอดก่อนอันนี้คือหลอดไฟหลอดไส้ขนาดหนึ่งร้อยวัตต์นะนะครับ นี่ ศูนย์จุดสี่ แอมป์ เก้าสิบสาม วัตต์นะครับ อ่าแล้วก็จะเสียบตัวสว่านด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเร่งกำลังวัตต์กับเอ่อให้มันตัดนะครับ นี้ดูตรง schedule timer ตอนนี้แอมป์มันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ แอมป์นะครับ อ่าผมจะเพิ่มขึ้นไปนะเป็นหนึ่งแอมป์ หนึ่งแอมป์กว่าๆนั่นแหละ เห็นไหม พอเกินไป ศูนย์จุดห้า วิตัดเลยนะครับตัดปุ๊บมันก็จะสลับมาดึงไฟฟ้าเลยนะ โหลดที่เราดึงอยู่เนี่ยมันดึงจากไฟฟ้าอยู่นะนะครับตัวนี้ก็จะหน่วงเวลาอีกสิบห้าวิ อ่าแล้วก็กลับมาทำงานใหม่กลับมาจ่ายใหม่นะครับตรงนี้เนี่ยการหน่วงเนี่ยจะตั้งให้มันนานกว่านี้ก็ได้นะนะครับสักหนึ่งนาทีห้านาทีหกสิบวิได้หมดนะแล้วก็สามารถตั้งได้ไม่ให้มันกลับมาทำงานใหม่ก็ได้นะครับ ในกรณีเนี่ยเราไม่ได้ใช้เองนะครับมีคนไปเสียบโหลดเกินเอ่อถ้ามันเกินบ่อยๆตัดบ่อยๆเนี่ยมันก็ไม่ดีนะนะครับมันก็จะพังง่ายเหมือนกันทีนี้เราก็ตั้งล็อกไว้ได้ เนี่ย ตรงพารามิเตอร์ พี สิบเอ็ด นี่นะครับเดิมทีเนี่ยมันจะเป็น auto อยู่ก็คือ เอ ยู เนี่ยนะครับเราเปลี่ยนเป็น เอช เอ แบบนี้อ่ะ ถ้าเราเปลี่ยนมาตรงโหมดนี้แล้วเนี่ยเวลามันโหลดเกินเนี่ยมันจะไม่กลับมาทำงานเองนะนะครับจนกว่าเราจะมากดรีเซ็ต อ่าเดี๋ยวผมจะลองโหลด ให้เกินอีกนะ ปึ๊บ อ่า เห็นไหม ตอนนี้ ตอนนี้โหลดที่ดึงอยู่เนี่ยดึงจากไฟฟ้านะครับเนี่ย อินเวอร์เตอร์เนี่ยตัดไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ดับแต่ไอ้ตัวนี้เป็นตัวตัดแทน อ่ามันก็จะหน่วงเวลาลงมาอีก ปึ๊บ ศูนย์ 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 ศูนย์ก็ยังไม่จ่ายนะครับนี่ อ่าตรงนี้ข้อดีของของตัวนี้นะนะครับมันสามารถล็อกไปเลยอืม ถ้าเกินไปแล้วจะให้จะให้มันกลับมาทำงาน auto ไหมหรือว่าจะให้มันค้างแบบนี้ก่อนจนกว่าเราจะเดินมาแก้อ่าอ่าทีนี้ถ้าเราอยากจะให้มันกลับมาทำงานได้แล้วก็มากดปุ่มนี้อีกเนี่ยปุ่มเซตเนี่ยกดหนึ่งที่ ปึ๊บนี่ก็จะสลับมาเป็นอินเวอร์เตอร์เหมือนเดิมนะครับ ไฟฟ้าก็จะเป็นไฟสำรองเหมือนเดิมนะครับ อ่าแล้วก็อีกในกรณีหนึ่งแบบ manual อ่าไม่ต้อง อ่าแบบไม่ต้องกดตรงนี้นะนะครับเวลาเราอยากจะใช้โหลดจากจากตัวไฟฟ้าเนี่ยก็เดินมาบิดสวิตช์นี้ก็ได้เนี่ย บิดปุ๊บเนี่ย grid ก็จะเป็นการดึงโหลดจาก grid บิดมาฝั่งนี้ก็จะเป็น auto ดึงจากโซลาร์เซลล์ อ่ามันก็สามารถประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะครับ อ่าถ้าเรารู้การตั้งค่ารู้การเล่นเนี่ยนะครับรู้จักอุปกรณ์เราก็จะมีวิธีการเล่นได้หลายรูปแบบนะครับ โอเคอันนี้ก็พามาดูนะครับเทคนิคการตั้งค่าแล้วก็การต่อใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะนะครับอันนี้เป็น เอ ที เอส นะครับเห็นถามกันตลอดเลยว่า เออสามารถต่อแบตเข้าเปิดเครื่องใช้งานได้เลยไหมมันไม่ได้นะนะครับมันไม่ใช่อินเวอร์เตอร์นะครับเป็น เอ ที เอส เป็นสวิตช์นะครับ นี้คืออินเวอร์เตอร์ อ่านะครับอันนี้เข้าใจกันใหม่นะครับ